วันนี้อยากจะแบ่งปันพระคำจาก
สุภาษิตเป็นเครื่องมือแห่งสติปัญญานะที่สำหรับการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นปัญญาที่มาเริ่มต้นมาจากการยอมจำนนต่อพระเจ้านะคะ หนึ่งสุภาษิต
บทที่1ข้อ7ว่าความยำเกรงขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รักส่วนตัวดิฉันชอบมากเลยนะคะ
คริสตจักรเราเนี่ยเราหนุนใจพี่น้องอ่านวันละ1บท สุภาษิตมีกี่บทคะ31บท วันที่1อ่านบทที่1อ่านเรียงไปเรื่อยๆจนถึงวันที่31ถึงที่30ก็หยุดตรงนั้นนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ เราก็จะวนมาอ่านอีกครั้งหนึ่งอาเมนหรือไม่อาเมนคะ อ่านไปเรื่อยๆพี่น้องถ้าเราอ่านไปเรื่อยเราจะสติปัญญาความรอบรู้จาก สุภาษิตเนี่ย มาใช้ในชีวิตของประจำวันของเรา พี่น้องที่รักอย่างเช่น31เนี่ยนะคะจะสอนเกี่ยวกับคุณลักษณะการเป็นภรรยาที่ดีเลิศ คนที่อยากเป็นภรรยาที่ดีเลิศคุณไปอ่าน31แล้วคุณทำตามนั้นโอ้สามีจะรักคุณเลย คนที่อยากได้ภรรยา ก็ไปอ่านบทที่31ก็เลือกตามนั้นโอเคไหมคะ คนที่ได้ภรรยาเหมือนที่31แล้วคุณต้องรักษาเขาให้ดีเพราะทำไมคะ ในพระคำบอกว่า เขามีค่ามากกว่าทับทิม คนที่เป็นโสดไปอ่านคุณจะได้ภรรยาแบบนั้นคุณเลือกเอาอาเมนหรือไม่เมนคะ พี่น้องปีนี้ธีมของคริสตจักรเราเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ดิฉันไม่อยากเจริญรุ่งเรืองคนเดียวหรือคนใดคนหนึ่งเราอยากจะให้คริสตจักรของเราเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน อยากจะหนุนใจพี่น้องอ่านนอกจากอ่านที่เราให้อ่านแล้วพี่น้องสุภาษิตหนุนใจให้อ่านทุกวันทุกวันนะคะแล้วคนที่อ่านแล้วก็อย่าหยุดอ่านต่อไปพี่น้องที่รักอ่านจนขึ้นใจพูดพร้อมกันอ่านสุภาษิตด้วยกัน สุภาษิตในเชิงปฏิบัติเป็นเหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วงที่ตายตัวเมื่อเราโดดจากที่สูงเราก็จะไม่มีทางบินขึ้นไปได้เราก็จะตกลงมาจากที่ ต่ำด้วยเช่นกันพี่น้องที่รักถ้าเราปฏิบัติ ตามสุภาษิตเราจะ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองโดยไม่ต้องสงสัยเลยอาเมนไหมคะพี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหม เชื่อพระคำของเจ้าเป็นฤทธิ์เดชเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ไม่ได้หมายความว่า
จะให้พี่น้องเป็นเศรษฐีพี่น้องแม้แต่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านำไปปฏิบัติ เขาก็ประสบความสำเร็จด้านกฎฝ่ายวิญญาณแต่น่าเสียดาย คริสเตียนหลายคนไม่ได้ปฏิบัติตามที่พระคำของพระเจ้าสอน เราจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จ จึงไม่มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองสักเท่าไหร่ หนุนใจพี่น้องให้เราอ่านทุกวันอ่านไม่พอและนำไปใช้ด้วยอาเมนไหมคะ วันนี้เราจะเรียนหลักการในสุภาษิตเป็นเรื่องของความขยันพูดร่วมกันความขยัน
ความขยัน
ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองหลักการหนึ่งเราต้องขยัน เราต้องขยันเราจะประสบความสำเร็จจากประวัติ
ศาสตร์หรือปัจจุบันเนี่ย
ดิฉันไม่เห็นใครสักคนหนึ่งขี้เกียจแล้วประสบความสำเร็จพี่น้องเคยเห็นไหม ขี้เกียจแล้วประสบความสำเร็จส่วนมากจะเป็นคนที่ขยันอดทนภาคเพียร คำว่าขยันตรงข้ามกับคำว่า พูดพร้อมกันอย่าขี้เกียจ
ขี้เกียจ
แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ขี้เกียจ
ฉันจะไม่ขี้เกียจ
ถ้าไปชี้คนอื่นมีเรื่องน้องชี้ที่ตัวเองเลยนะคะพี่น้องสุภาษิตบทที่22ข้อ29ให้เราอ่านพร้อมกัน
เจ้าเห็นคนที่มีฝีมือในงานของเขาหรือ เขาจะได้เข้าเฝ้าพระราชา เขาจะยืนอยู่ต่อหน้าคนที่มีชื่อเสียง
ภาษาอังกฤษ บอกว่าคุณเห็นผู้ชายที่ขยันทำธุรกิจ เขาจะได้ยินเข้าเฝ้าพระราชาหรือยืนต่อหน้าพระราชา พระคัมภีร์พูดถึงคนขยัน พี่น้องเรากำลังจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้บรรลุวัตถุประสงค์ บางครั้งมันอาจจะได้รับต่างกันไม่ว่าจะพยายามขนาดไหน บางครั้งก็รับผลสูงบ้างบางครั้งอาจจะแย่หรือล้มเหลวรุ่งโรจน์ความเป็นจริงชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นพี่น้องที่รักส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือการเงินการรับใช้ของเรา เมื่อเราศึกษาถึงชีวิตประวัติศาสตร์ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ มันจะมีความแตกต่างกันแต่ละอย่างแต่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันคืออะไรพี่น้อง แต่ด้านที่เหมือนกันคือด้านที่เขาประสบความสำเร็จคือเขามีความขยัน เขามีความภาคเพียรอดทนขยัน พูดง่ายๆคือคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีลักษณะอย่างหนึ่งเหมือนกันหมดคือล้วนแต่มีความขยันหมั่นเพียร ถ้าเราทำตามหลักการ พระคัมภีร์ชีวิตเรารุ่งโรจน์แน่ๆเลย อาเมนและเมนคะบอกข้างๆชีวิตคุณรุ่งโรจน์แน่ พี่น้องที่รักบุคคลที่ประสบความสำเร็จเช่นโทมัสเอดิสัน ร็อกกี้เทเลอร์หรือฟอร์ด วอลต์ดิสนีย์หรือวอลเกต เขาล้วนแต่มีความภาคเพียรอดทนขยันทั้งนั้น แต่น่าเสียดาย คนส่วนมากไม่ได้ใช้ทักษะขยันซึ่งเป็นทักษะที่ใครๆก็สามารถนำมาไปใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้การศึกษาสูงแค่ไหนไม่มีการศึกษาหรือมีการศึกษา หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่น้องถ้าคุณใช้หลักการความขยันชีวิตคุณรุ่งโรจน์แน่นอนเลยชีวิตคุณประสบความสำเร็จกษัตริย์ซาโลมอนพูดถึงทักษะเรื่องความขยันในสุภาษิตซึ่งต่างจากคนส่วนใหญ่ที่เข้าใจกันความขยันเป็นเรื่องของนิสัยอันยาวนานหรือบุคลิกลักษณะที่ฝังอยู่ในตัวเราแต่บังเอิญเป็นนิสัยที่หายากเหมือนกับหาเพชร เหตุผลที่หายากเพราะมันสวนทางธรรมชาติแท้ของมนุษย์เรานิสัยหลักของเราอย่างหนึ่งคือทำไมคะเรามีความปรารถนามี ความมีแรงกระตุ้นเพื่อทุกอย่างเป็นไปตามความปรารถนาอย่างฉับพลันและรวดเร็วที่สุด ง่ายและเร็วๆ พี่น้องต้องการมากเท่าที่จะมากได้ ทำน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ สังเกตพี่น้องหวยเนี่ยลอตเตอรี่นี้ขายดีไหม แพงเท่าไหร่ก็ยังไปซื้อกัน คนเราชอบแบบสบายๆ ไม่ต้องลงแรงอะไรเลย พี่น้อง แต่ดิฉันเห็นคนที่ซื้อหวยถูกรางวัลส่วนมากทำไมคะ รวยแบบไม่ยั่งยืน เคยเห็นสำล้อถูกหวยไหม รวยสักคืนเดียวอีกคืนหนึ่งทำไมคะ ยากจน เพราะมันไม่ได้มาจากแรงที่ขยันแรงจากแรงตัวเอง อะไรที่มันได้มาง่ายๆมันก็หายไปง่ายๆเหมือนกัน ดังนั้นพี่น้องอย่าถูกหลอกง่าย หลายคนเนี่ยถูก call center หลอกไป เพราะเกิดจากความโลภ ความอยากได้ แบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้สติปัญญา แต่บางคนถูกหลอกเพราะความกลัว อันนี้ขอพึ่งสติปัญญาจากพระเจ้า อาเมนไหมคะ พี่น้องที่รัก เดี๋ยวนี้ call center มันเยอะมาก พี่น้องต้องระมัดระวัง ตื่นเช้าขึ้นมาขอปกป้องเลย ดิฉันได้รับโทรศัพท์จาก call center วันละหลายสายเลยพี่น้อง บางครั้งเมมจนไม่รู้จะเมมละ อันนี้คอ1คอ2คอ3คอ10คอ20ไปละ <laughs> บล็อกไปเลยพี่น้อง โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าคริสตจักรเราประกาศว่าเราจะมีการใบ้หวยเนี่ย รับรองทำไมคะ คนเต็มโบสถ์เลย พี่น้องไม่เชื่อสิ วันนี้ลองประกาศไปคริสตจักรเสรีภาพพยาจะมีการใบ้หวย อาจารย์ขลังมากรับรองมากันเต็มโบสถ์เลย พี่น้องที่รัก แต่ที่นี่ไม่ใช่ ดิฉันมักบอกพี่น้องเสมอว่า ใครก็ตามที่ซื้อหวยไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า และไม่มีวันถูก อาเมนไหม <laughs> หลายคนเริ่มแล้วนะคะ อาจารย์อะไรเพิ่งซื้อหวยมาใช่ไหมคะ พี่น้องมันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า มันเป็นธรรมชาติของเรา เราอยากได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และใช้ความพยายามน้อยที่สุด ใครมาล่อลองหลงเชื่อหมดเลย หลายคนเจอมาแล้ว ขอพระเจ้าปกป้อง ขอพระเจ้าปกป้อง ที่คริสตจักรเราพี่น้องมีครั้งหนึ่ง เนี่ยระวังนะ มีคนหล่อๆสวยๆเนี่ยมาขอแอดเราเป็นเพื่อน แล้วภาษา baby and honey and darling ระวังพี่น้อง สักครู่หนึ่งอยากจะให้เงิน darling honey บ้าง เนี่ยมี iPhone iPad มีทองคำเป็นแท่งเลย อยากจะให้เงิน ตอนนี้ปรากฏว่าส่งไปแล้วนะ ถ่ายบัตรให้ดู ปรากฏว่าทำไมคะ darling honey baby ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามันติดอยู่ที่อะไรนะ กองอะไรนะภาษีอะไรก็ไม่รู้อะที่เมืองไม่สามารถให้ แต่คุณต้องโอนเงินมาให้ผมก่อน 30,000 เพื่อผมจะไปให้ภาษีพี่น้องอย่าเชื่อหลอกลวงทั้งสิ้นเลย ขนาดให้คุณเป็นแสนแสนแล้วแค่ อะไรภาษี 30,000 ถ้าไม่ได้ก็อย่าไปเอาอาเมนไหมคะ ฉันเคยช่วยพี่น้องของเรามาคนสองคนละ แบบนี้เลย แล้วดิฉันไม่ให้ ของยืมเงิน 30,000 ดิฉันไม่ให้ ปรากฏว่าเธอก็ไปยืมเงินอีกคนหนึ่งปรากฏว่าโดนหลอกพี่น้อง วันนี้ขอพระเจ้าปกป้องเราอาเมนหรือเมนคะ อ่านพระคำของพระเจ้าเยอะๆจะได้ฉลาด หลักตามพระคัมภีร์ หลักการตามพระคัมภีร์ ถ้าเราอ่านเราทำตามเราจะมีความมั่นคงก้าวหน้าในชีวิตเพราะเป็นหลักการของพระเจ้า ถ้าเราพัฒนาความขยันอย่างที่โซโลมอนบอก เราจะบรรลุผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อในด้านของชีวิตของเรา วันนี้อย่าไปคิดถึง easy money อะไรง่ายๆ เราต้องคิดถึงความขยัน อาเมนหรือเมนคะ ถ้าเกิดคุณถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คุณไปเป็นพยานที่โบสถ์นี้ไม่ได้ เป็นพยานให้ลูกหลานคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณขยัน เริ่มจาก 5 บาท หรือคุณไม่มีอะไรเลย เริ่มจากศูนย์ แล้วคุณขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรก็แล้วแต่วันละชามละ 5 บาท 10 บาท แล้วคุณประสบความสำเร็จ ไม่ใช่โชคลางคุณขึ้นมาเป็นพยานที่นี่ได้คริสตจักรก็เหมือนกัน ไม่ใช่ลูกฟลุก เดี๋ยวพระองค์จะส่งการฟื้นฟู ดิฉันเคยอยู่ในโหมดนี้มาก่อน ไปฟื้นฟูที่ไหนไปหมดเลยศิษยาบาลลากไปฟื้นฟูหมดเลย อ่านพระคัมภีร์มัทธิวบท 28 เหตุฉะนั้นจงไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก พี่น้องอ่านให้หมดเลยท่องให้หมด แล้วก็ติดเต็มโบสถ์หมดเลย เราก็หวังว่าพระเจ้าจะส่งการฟื้นฟูคริสตจักรเราจะเต็ม คนจะเต็มโบสถ์ ไม่ใช่ พี่น้องที่รัก พระเยซูทำไมคะ เวลาพระเยซูรับใช้พระเยซูบอกว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรง นกกระจอกยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ซุกหัวนอน เปโตรเทศนาทั้งน้ำหูน้ำตา อาจารย์เปาโลพี่น้องอดหลับอดนอน แสดงว่าพระเยซูทำงาน ไม่หยุดไม่หย่อน จนกระทั่งญาติบอกว่าพระเยซูเสียสติไปแล้ว พี่น้องที่รัก พระเยซูทำงานหนักมากเลย ความหมายของคำว่าขยันเรามาดู ตามพจนานุกรม คือความพยายามที่พากเพียรและทำงานหนัก เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง การทำงานหนักไม่ค่อยตรงกับความคิดของโซโลมอนสักเท่าไหร่ โซโลมอนไม่ได้เน้นเรื่องการทำหนักอย่างเดียว แต่เน้นเรื่องการทำอย่างชาญฉลาด พูดว่าการทำอย่างชาญฉลาด เช่น ถ้าเราจะเอาขวานหรือค้อนไปตัดต้นไม้เนี่ย ตัดได้เยอะไหม ตัดได้เยอะไหมพี่น้อง ตัดแต่มันหนัก มันงานหนักมากเลย บางคนทำฟันต้นไม้ไปขวานทื่อก็ยังไม่รับยิ่งหนักใหญ่เลย แต่บางคนทำไปทำไมคะ มีอยู่สองคนทำตัดต้นไม้แข่งขันกัน คนหนึ่งก็ตัดเอาตัดเอาตัดเอา แต่อีกคนหนึ่งตัดไปแล้วก็หยุดตัดไปแล้วก็หยุดปรากฏว่าคนที่ตัดตัดหยุดเนี่ยได้เยอะกว่า เขาก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมคุณทำตัดหยุดตัดหยุดทำไมคุณได้เยอะ คนที่บอกคนนี้ก็บอกว่า ผมฟันไปผมขวานผม เมื่อขวานของผมทื่อผมก็ไปลับขวานอยู่ พี่น้องที่รักเป็นงานการทำงานที่ฉลาดมาก บอกข้างๆรับขวาน อย่าให้ขวานทื่อ ฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกัน วันอาทิตย์ติดโบสถ์คุณต้องหยุดพักมาลับขวานฝ่ายวิญญาณ อาเมนหรือเมนคะ อย่าไม่เอาหรอกเสียเวลานอนหลับอยู่ที่บ้าน เสียเวลาไปเที่ยวลาล้าที่ชายหาด แล้วคุณต้องลับขวานฝ่ายวิญญาณ ขอสติปัญญาจากพระเจ้า เพื่อจะพัฒนาความเฉลียวฉลาดการทำงาน นั่นคือสิ่งที่โซโลมอนเน้นทำงานอย่างชาญฉลาด พี่น้องที่รัก เวลาคุณทำงานเนี่ย สังเกตเดี๋ยวนี้เขาใช้ขวานไหมคะ เขาใช้เลื่อยไฟฟ้าปื๊ดเดี๋ยวก็หมดแล้วเป็นมนุษย์ป่าเลย พี่น้องเราต้องทำงานอย่างชาญฉลาด เรามาดูด้วยกันสุภาษิตบทที่ 20 ข้อ 11
แม้เด็กๆ ก็แสดงตัวโดยการประพฤติของเขาว่าสิ่งที่เขาทำบริสุทธิ์และถูกต้องหรือไม่
อาเมน น้องฟังดีๆ มันเกี่ยวข้องกับความขยันตรงไหน มีอยู่สองคำ คำว่าบริสุทธิ์กับคำว่าถูกต้อง บริสุทธิ์ที่นี่ไม่ได้หมายถึงค่านิยมด้านศีลธรรมจริยธรรม แต่เกี่ยวข้องการทำงานในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ที่ดึงมาจากคำศัพท์ที่ทำเหมืองแร่ มากกว่าจริยธรรม เพราะโซโลมอนคุ้นเคยกับเหมืองแร่ทองคำ เป็น concept ของเขา มาผวดเมื่อขุดแร่ทองคำมาก็ผ่านกระบวนการกำจัดสิ่งสกปรกโดยใช้ความร้อนที่สูงมากๆ จึงได้ทองคำเนื้อที่บริสุทธิ์ พูดง่ายๆ กว่าจะได้ทองคำบริสุทธิ์มันผ่านกระบวนการลงทุนเป็นเวลาเป็นชั่วโมง พี่น้องนะคะ นั่นคือ concept ของโซโลมอน คำว่าถูกต้องไม่ใช่ความพากเพียรฉลาดอย่างเดียว ต้องถูกต้อง do it right นะคะพี่น้อง ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ปฏิบัติอย่างถูกต้องเวลาที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ เพื่อจะบรรลุผลลัพธ์ที่บริสุทธิ์และมีคุณภาพที่เป็นเลิศนั่นเอง พระคัมภีร์พูดถึงเด็กๆ แม้เด็กๆเล็กๆก็แสดงตัวได้ เมื่อเราชำนาญเราสามารถนำเอาทักษะทุกด้านในชีวิตไปใช้ติดตัวเราได้ ความขยันเมื่อติดตัวกับใครบางคน มันจะมีทำไมคะ มันจะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง สังเกตคนที่ขี้เกียจเนี่ย เวลาไปทำงานมักจะถูกไล่ออก ถ้าเขาเลือกระหว่างคนขยันคนขี้เกียจพี่น้องว่าใครถูกไล่ คนขี้เกียจ ดิฉันคนหนึ่งแล้วเห็นคนขี้เกียจใช่ดิฉันไล่ออกเลยนะ ฉะนั้นต้องเป็นคนขยัน อาเมนหรืออาเมนคะ คนขยันไปอยู่ที่ไหนก็ประสบความสำเร็จ เจ้านายรักเรา อยู่ที่บ้านคนเป็นลูกนะ ถ้าลูกขี้เกียจพ่อแม่รักไหม จำใจรัก ไหนๆก็เป็นลูกแล้ว แต่พ่อแม่จะรักยกมรดกให้ถ้าเราขยัน อาเมนหรืออาเมนคะ อาเมน และพระคัมภีร์สอนเราน่าทึ่งมากๆเลย ความขยันพระคัมภีร์สุภาษิตเปรียบเทียบจากสัตว์เล็กๆตัวหนึ่งแต่เต็มไปด้วยพลัง ความขยันพี่น้องนะคะพี่น้องเห็นไหมพระคัมภีร์เปรียบเทียบเหมือนมดเวลามดมันเดินทางมันเดินทางเป็นขบวนเลย และบางครั้งเราจะเห็นภาพที่มดมันช่วยกันแบกอาหารชิ้นโตๆบางครั้ง อาหารชิ้นเริ่มเทิ่มแต่มดตัวเล็กนิดเดียวแต่มันทำไมคะแบกคนเดียวได้ไหมไม่ได้มันพากันเป็นทีมเลยพี่น้องเพื่อจะไปเก็บสะสม ที่รังของมันในฤดูที่ไม่มีอาหารเรามาอ่านด้วยกันสุภาษิตบทที่6ข้อ6ข้อ8
คนเกียจคร้านเอ๋ย ไปหามดไป พิเคราะห์ดูทางมัน และจะมีปัญญา โดยปราศจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครอง มันเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้ง และสะสมเสบียงของมันในฤดูเกี่ยว
มดกับความขยันเป็นไงบ้างมดไม่มีหัวหน้าหรือไม่มีผู้บัญชาการแต่มันมีความสามัคคีกัน มดทำงานเป็นทีมแม้ไม่มีผู้วางแผนให้ ที่สำคัญมดมันมีวินัยแม้ไม่มีผู้ควบคุม มดไม่มีผู้ปกครองแต่มันรวมพลังกัน แล้วที่สำคัญมันสะสมในฤดูเกี่ยวเพื่อกิจฤดูแล้ง การมีปัญญาไม่ใช่ทำตัวให้ยุ่งแต่สามารถมองเห็นความต้องการในอนาคตได้อาเมนหรือเมนคะ ของเราเป็นไงมีทั้งผู้ปกครองมีทั้งผู้นำมีทั้งหัวหน้ามีหมดเลยแต่ปรากฏว่าทำไมคะ ขาดความสามัคคีกันขาดความเป็นทีมนี่นิมิตของเราทำไมคะ22นำวิญญาณและสร้างสาวกคริสตจักรประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่ศิษยาภิบาลทำงานคนเดียวเราต้องทำงานเป็นทีมและที่สำคัญมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอาเมนหรือไม่อาเมนคะอาเมนพี่น้องที่รักฉะนั้นพี่น้องนะขอพระเจ้าให้เราเลียนแบบจากมดและที่สำคัญมีวินัย นะคะโอเคพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เปรียบเทียบความขยันเหมือนมดแม้พวกมดจะขาดผู้นำก็ตามแต่พวกมดก็ยังต่อสู้ขยันเก็บอาหารเพื่อที่มดทุกตัวจะได้มีอาหารกินกัน ภาพที่ทำให้เราได้เห็นถึงความขยันของมดไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีความพยายามทำจนสำเร็จแม้ว่าตัวมันจะตาย ก็ตามพี่น้องมันเป็นภูมิปัญญาที่ดีจริง พี่น้องดิฉันเคยนะดิฉันเห็นมดเดินเป็นขบวนเนี่ยแล้วก็แบกอาหารก้อนหนึ่งดิฉันก็เกิดเฮ้ยมันทำมันเป็นแถวดิฉันก็เลยไปตัดแถวมันบ้าง <laughs> ปรากฏว่าทีแรกมันก็กระจัดกระเจิงไปที่หนึ่งฉันเอาน้ำไปนะบางคนก็ตายนะบางตัวก็ตายพี่น้อง แล้วปรากฏว่าสักครู่หนึ่งทำไมคะมันมารวมตัวกันใหม่อีกโอ้โหพี่น้องถึงแม้ว่ามันตายมันก็ยังสู้อยู่เราเป็นคนเรามากกว่ามดอาเมนหรืออาเมนคะเราเป็นฝีพระหัตถ์ที่พระเจ้าทรงสร้างเมื่อมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่อย่าท้ออย่าถอยให้เราสู้ต่อไปอาเมนหรืออาเมน พี่น้องที่รัก มดตัวเล็กๆคนตัวเท่าไหร่คะ ใครเคยมือบี้มดตายบ้าง พี่น้องฉะนั้นพี่น้องเราตัวใหญ่กว่ามดนะแล้วพระเจ้าให้สติปัญญาให้เรามีคุณค่ามากๆเลย พี่น้องคริสตจักรเสรีภาพพัทยาก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้ถ้าเราเรียนรู้จากมดโดยเฉพาะเรื่อง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความทำงานเป็นทีม ความเป็นมีวินัยดิฉันคิดว่าเราจะเห็นคริสตจักรพัทยาของเราคนเต็มล้นโบสถ์อาเมนหรือเมนคะ 2-3 เดือนเราจะเปิดชั้นข้างบนเนี่ยพี่น้องต้องทำงานหนัก เราบรรจุคนได้500 คน อย่าให้คริสตจักรว่างพี่น้องสู้หรือไม่สู้ ทำได้ไหมคะ500 คน อาเมนไปเรียกพี่น้องที่หายไปจริงๆเราสมาชิกเรามี3 4 500หายไปหมดพี่น้อง <laughs> ฉะนั้นขอให้เรากลับมาขยันกลับมาร้อนรนอีกใหม่อาเมนไหมคะอาเมนพี่น้องที่รักวันนี้ขอให้เราทำงานเป็นทีม ขอให้เรามีความเป็นทีมเวิร์กเดียวกันมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะเห็นคริสตจักรของเราขยายทั้งปริมาณและคุณภาพเราจะมีสาวกแท้สาวกของพระเยซูและสาวกของพระเยซูจะนำผู้คนให้ได้รับความรอดอย่างมากมายเรามาอ่านสุภาษิตด้วยกัน สุภาษิตบทที่6ข้อ90
คนเกียจคร้านเอ๋ยเจ้าจะนอนนานเท่าใดเมื่อไหร่เจ้าจะลุกขึ้นจากหลับหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักนิดหน่อย และความจนจะมาหาเจ้าอย่างคนจรและความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ
อาเมน พี่น้องอ่านพระคัมภีร์แล้วเห็นภาพไหม เห็นภาพตัวเองหรือเห็นภาพคนอื่น <laughs> บางคนเห็นภาพตัวเองก็มีนะพี่น้องวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะเป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ของโซโลมอนวิงวอนคนเกียจคร้านเอ้ย ให้หยุดนอน หลับได้แล้วและเริ่มทำงาน แต่ผู้ขี้เกียจจะนอนนานแค่ไหน เมื่อไรจะตื่นนอนหลับเพิ่มเล็กน้อยหลับไหลอีกหน่อยพับมือเล็กน้อยเพื่อพักจากนั้นความยากจนจะพุ่งเข้ามาหาคุณเหมือนโจร ความขาดแคลนจะโจมตีท่านเหมือนโจมตีอาวุธ พี่น้องที่รักการนอนหลับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหลับไหลอีกเล็กน้อยเป็นภาพของความเกลียดค้านของโซโลมอนที่ประชดประชันการพับมือเพื่อพักผ่อนเป็นภาพพจน์ของคนเกียจค้าน มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งทำไมคะคนขี้เกียจแม้กระทั่งจะหยิบอาหารกินก็ยังทำไมคะ ขี้เกียจเหมือนบานประตูพับชักมือออกมาโอ้พี่น้องจะเหลืออะไร อ่านพระคำอีกตอนหนึ่งสุภาษิตบทที่10ข้อ4
เห็นด้วยมือที่หย่อนคล้อยทำให้เกิดความยากจนแต่มือของคนขยันทำให้มั่งคั่ง
อาเมนพี่น้องตอนนี้พี่น้องเห็นภาพตนเองอยู่ตรงไหน เรามาดูผลของการขยันประเด็นแรกได้รับความสำเร็จในชีวิตสุภาษิตบทที่21ข้อ5แผนงานของคนขยันขันแข็งนำสู่ความสมบูรณ์แน่นอนแต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็มาสู่ความขัดสนเท่านั้น ถ้าเราทำอะไรแบบริ่งเร่รีบรีบลวกๆหรือรีบเร่งหรือสุกเอาเผากินพี่น้องที่รักมาจากไม่ได้มาจากการวางแผนตามความขยันตามแผนของเราไม่ว่าด้านใดมันมักจะไม่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นเวลาคุณจะไปทำกลุ่มเซลล์ คุณไม่ได้เตรียมเลย แล้วคุณก็ไปทำกลุ่มเซลล์ กลุ่มเซลล์คุณนี่รอดแน่เลย กลุ่มเซลล์คุณจะไม่ได้มีพลัง กลุ่มเซลล์คุณจะไม่ได้พระวจนะพระคำที่สามารถเปลี่ยนแปลงเพราะคุณไม่ได้เตรียม หนุนใจพี่น้องหัวหน้าเซลล์คุณต้องเตรียมให้ดี อธิษฐานเผื่ออาเมนหรือเมนคะ ทำอะไรอย่าเร่งๆรีบๆดิฉันเคยเป็นครู สอนเด็กนักเรียน ก่อนที่จะสอน A B C D นะพี่น้อง 4-5 ตัวเนี้ยเตรียมแผนทุกวันทั้งคืน1สัปดาห์เลย เอาไปสอนทั้งสัปดาห์ A A A B B อะไรพูดไปทำชาร์ตอะไร เตรียมหมดเลยพี่น้อง ฝ่ายวิญญาณเราต้องเตรียมอย่างหนักเลยอาเมนหรือเมนคะ เราจะสร้างสาวกแท้เราต้องเตรียมฝ่ายวิญญาณของเรา ทุกคนที่นี่เราเป็นคริสเตียนหน้าที่ของเราทำอะไรคะ ไปสร้างสาวกด้วยกัน นักเปียโนก็เหมือนกัน ทำไมเขาชนะ เขาชนะเพราะเขาซ้อมหนัก ไม่มีใครที่ไม่ซ้อมขึ้นไปเล่นเลย เมื่อเขาซ้อมหนักเขามีสิทธิ์ขึ้นไปเล่นเวทีคอนเสิร์ตที่ใหญ่ๆโตๆเลย พี่น้องที่รัก นักกีฬาก็เหมือนกัน ทำไมเขาได้แชมป์ เพราะเขาขยัน เขาซ้อม พี่น้องวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรา เราจะเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งและเกิดผล อาเมนหรือเมนคะ ดิฉันมีความหวัง เปิดบท เก้าอี้เราจะไม่ว่างสักตัวเลย เก้าอี้ที่ไม่ว่างข้างๆเราคือดวงจิตวิญญาณที่เราจะต้องไปประกาศมา อาเมนหรือเมนคะ ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม พี่น้องที่รัก เนี่ย พี่น้องเหลียวข้างซ้ายข้างขวาเก้าอี้คุณว่างไหม มีคนมากมายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เป็นสปิริตของเรา ที่เราจะต้องนำเขา อาเมนหรือเมนคะ อาเมน สองประเด็นที่สอง เขาได้รับเกียรติและยอมรับจากผู้มีอำนาจ สุภาษิตบทที่22ข้อที่9
เขาเห็นคนที่มีฝีมือในงานของเขา หรือเขาจะได้เข้าพระราชา เขาจะยืนต่อหน้าคนที่มีชื่อเสียง
อาเมน พี่น้อง ถ้าคุณอยากไปยืนต่อหน้าคนที่มีชื่อเสียง คุณต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นคนที่ขยัน อาเมนหรือไม่อาเมนคะ เป็นคนที่มีฝีมือชั้นเยี่ยม ประเด็นที่3ความต้องการของเขาได้รับการตอบสนอง อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ
บุคคลที่ไถนาของตนจะได้รับอาหารมากมาย แต่ผู้ที่ประกอบการงานไร้ค่าจะยิ่งจนลง
อาเมน พี่น้อง ทำงานอะไร คนที่ไถไร่นาของตนจะได้อาหารคนที่ขยันหมั่นเพียร แม้บางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เราต้องเริ่มต้นที่ขยันก่อน อาเมนหรือเมนคะ ประเด็นที่4เราได้รับผลกำไร อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ
ทรัพย์ศฤงคารที่ได้มาอย่างเร่งร้อนจะยอบแยบลง แต่บุคคลที่สะสมที่เล็กน้อยจะได้เพิ่มทุน
อาเมน พี่น้องฟังดีตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาอย่างเร่งร้อนจะยอบแยบลง โดยนิสัยคนเราส่วนมาก อยากได้มากเท่าที่สุดที่จะมาได้ โดยใช้ความพยายามน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ พูดง่ายขี้เกียจนั่นเองแหละนะคะ เช่นคุณไปเล่นการพนัน สล็อตอะไรต่างๆนะพี่น น้องอยู่ลาสเวกัสคุณได้กินข้าวฟรี โรงแรม5ดาวนอนฟรี อูพี่น้องถามจริงๆใครอยากจะให้กินฟรีล่ะเพราะคนที่เป็นเจ้าของคาสิโนเนี่ยเขารู้นิสัย ดีว่าคนอย่างเนี้ยอยากจะได้แบบรวดเร็วอยากได้อะไรที่มันฟรีๆแต่ในที่สุดทำไมคะใครรวยเจ้าของบ่อนรวยนั่นเอง อาจารย์เปาโลกำชับ ถ้าผู้ใดไม่อยากทำงานก็อย่าให้กิน2 เทสะโลนิกาบทที่30แล้วก็สุภาษิตบทที่14บอกว่ามือที่ขี้เกียจค้านทำให้ยากจนมือที่ขยันทำให้ร่ำรวย สุภาษิตบทที่4ข้อ13บอกว่าความเกียจค้านย่อมทำให้เกิดความขัดสนและความยากจนคนเกียจค้านเอ๋ยจงไปดูมดเถิดจงพิจารณาดูวิถีชีวิตของมดแล้วท่านจะมีปรีชาพูดง่ายมีความรู้มีสติปัญญานั่นเองกษัตริย์โซโลมอนท้าทายคนเกียจค้านให้เรียนรู้จากมด พี่น้องที่รัก มดทำงานหนักมีวินัยและมองการไกล สะสมเสบียงเมื่อตอนฤดูที่มันขาดแคลน คนเกียจค้านพูดถึงคนที่ไม่อยากทำงานหรือทุ่มเทตัวเองสุภาษิตบทที่8บอกว่ามือของคนเกียจค้านปฏิเสธที่จะทำงานคนเกียจค้านสิกับหาข้ออ้างที่จะอยู่บนเตียง พระคำบอกว่าไปหามดไปพี่น้องที่รักมดมีแรงจูงใจและมีวินัยมีสัญชาตญาณที่เราสามารถ พัฒนาด้วยปัญญาเอาบทเรียนเรื่องมดไปเรียนรู้พี่น้องพวกเขาไม่ได้ทำงานเพียงเพื่อให้มีงานยุ่งเท่านั้น มดไม่ได้ทำให้มีงานยุ่งแต่เขาทำ สะสมไว้เป็นการทำงานที่อย่างชาญฉลาดมากเลย พี่น้องที่รัก วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรา บทเรียนวันนี้พระเจ้าต้องการให้เรา ทำงานหนักโดยสติปัญญาไม่ใช่ทำงานหนักโดยไม่มีปัญญาทำงานหนักโดยพึ่งสติปัญญาจากพระเจ้าให้ขยันหมั่นเพียรและอุทิศตนอย่างเต็มที่ในเรื่องความขยันอาเมนอาเมนคะให้เรายืนขึ้นด้วยกันพี่น้อง